พี่แน่ใจนะครับว่าพี่จะเข้าไปจริงๆอะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยแน่ใจอะไรขนาดนี้เลย พี่คะเร็วๆเข้า พี่มาแล้วจ้า เฮ้ยที่นี่เนี่ยมันคือป่าต้องห้ามและในวันนี้เราจะมาตามล่าหาผีป่ากัน ผีป่าล่ะคะพี่มันไม่มีหรอกค่ะหนูว่ามันเป็นตำนานไร้สาระ เฮ้ยเธออย่าพูดไป เอ๊ะทางซ้ายหรือทางขวาดี แม่จ๋าช่วยผมด้วยเอ้ยผมกลัว ไม่ต้องกลัวนะมาเร็วเราน่าจะใกล้ถึงจุดที่เขาเคยบอกว่ามีผีป่าปรากฏตัวแล้วล่ะพี่ครับผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้โอ้พระเจ้ามันมาทางข้างหลังแล้วโอ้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  พี่ครับรอผมด้วยครับพี่ เฮ้ยตัวอะไรอะผมไม่รู้ครับพี่ เฮ้ยทุกคนสวยแล้วนั่นมันผีป่า สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox และนี่คือป่ามรณะทุกคนซึ่งเราจะต้องหาทางนะคะไปที่ที่ปลอดภัยค่ะทุกคน มาดูกันว่าในป่าแห่งนี้จะเป็นอย่างไร ตำนานเล่าไว้ว่าในป่าแห่งนี้ มีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ พวกมันหิวกระหายมันกินทุกอย่างที่เข้ามาในป่า มาเหอะน่าไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นแค่ป่าธรรมดาเท่านั้นแหละความมืดน่ะมันทำให้เรากลัวไปเองต่างหากแล้ว แน่ใจเหรอคะพี่เมื่อตะกี้นี้เนี่ยเป็นแค่คนคุมผ้าขาวเฉยๆเชื่อพี่ดิที่เนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก แต่พี่บอกว่ามันมีผีป่าไม่ใช่หรอคะ พี่ก็อยากจะพิสูจน์เนี่ยแหละ พี่อยากจะเอาชนะใจตัวเองอะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะ ที่นี่เนี่ยอากาศเย็นสบายได้ยินเสียงหิ่งห้อยแล้วก็เสียงจิ้งหรีดเฮ้ยแต่ผมกลัว ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ตรงนี้ทั้งคนพี่จะปกป้องทุกคนเองมาเร็ว ทางที่เนี่ยมันเป็นเขาวงกตเราจะต้องหาทางออกซึ่งทางมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ มาทางนี้ โชคดีหน่อยนะที่วันนี้ทุกคนมาเล่นด้วยกัน เราได้มีไฟฉายเปิดได้ยาวๆเลย หมายความว่าถ้าเกิดว่ามาเล่นคนเดียวถ่านไฟฉายมีหมดเหรอคะ ใช่พี่เคยลองแล้วถ่านหมดก่อนหมดตึบทางนี้ทางนี้ทางนี้ พี่คะรอหนูก่อนสิคะ เพื่อนหายค่ะพี่ ไป ตัวอะไรอ่ะโอ้โห มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะเจ้าลิงจ๋อ พี่ครับสิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่ ไปต่อดิ โอ้ยถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ตาม แต่เราจะไม่หยุด
เดี๋ยวผมช่วยครับรับรองผมจะพาทุกคนไปหาที่ที่ปลอดภัย
มามามารีบหยิบไฟฉายแล้วก็รีบตามพี่มาเร็ว มาค่ะ การผจญภัยครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินหาทางที่ปลอดภัยอยู่ หลังจากที่เรานะคะ เจอตัวประหลาดไปแล้ว2ตัว เขาว่ากันว่าป่าแห่งนี้เนี่ยมันมีหลายตัวเลยนะ
อะไรครับหลายตัว
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไร แต่เราจะต้องหาทางออกให้ได้ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเขาวงกต ตอนนี้ดูเหมือนเราจะหลงทางเลย เดินมาได้สักพักแล้วนะคะทุกคน แต่เราก็ยังหาทางไม่ได้เลย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยพี่รู้สึกเลยนะ
รู้สึกอะไรครับ
รู้สึกว่าเดินได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น ไอ้เจ้าตัวประหลาดเนี่ยมันยังหาเราไม่เจอนะคะ เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าถ้าเรานะคะ มีกันหลายคนเนี่ย ไฟมันก็จะสว่าง ความน่ากลัวเนี่ยมันก็จะน้อยลงต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆเลย ที่จอยเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะกดติดตามพี่นะคะ ทางเกม Roblox เนี่ยทุกคนก็กดติดตามได้เลยนะ เวลาพี่เล่นก็สามารถเข้ามาจอยได้เลยค่ะ โอเค ทำไมมันหว่าเว้อย่างนี้เนี่ย ในเกมอะทุกคนคือมันเสียงน่ากลัวมากเลยนะ มาค่ะ
เฮ้ยขนลุกซู่
พี่ก็ขนลุกเหมือนกัน ทางมันอยู่ไหนเนี่ย
ทางไหนอะพี่
พี่ไม่รู้ พี่ก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ โอเค มีป้ายบอกทางค่ะ ขวาร้ายซ้ายดี ตรงไปดีปะตรงไปดีกว่าทุกคน เอาละมาทางนี้ดีกว่า ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
จะดีเหรอครับพี่ พี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอย่าบอกนะว่าเพื่อนเรา เฮ้ย เพื่อนเราหายไปแล้วทุกคน สวยแล้วค่ะ เพื่อนเราโดนกินไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็เหลือพี่คนเดียวเท่านั้น โอ้ my god โอ้ my god โอ้ไฟหายไปแล้ว จะเล่นต่อหรือว่าพอเท่านี้ดีคะพี่ เอาไงดีอะพี่ยังไม่เจอทางออกเลยนะเว้ย งั้นพวกเราจะช่วยพี่เองค่ะ พี่ไม่ต้องกลัวนะคะ รับรองเลยว่างานนี้สนุกแน่นอนค่ะ โอเค เตรียมไฟอุปกรณ์แล้วก็กุญแจให้พร้อมนะคะ ที่ห้องนี้เขาจะมีให้เราเลือกนะคะ ทุกคนระหว่างไฟฉายกับคบเพลิงนะคะ แล้วเขาก็จะมีกุญแจดอกนึงนะคะ ทุกคน โอเค มาเริ่มกันดีกว่า
ให้ตายเถอะฉันไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้เธอไม่น่ารับปากพี่เขาเลย
เฮ้ย มาทุกคน เรามากันทั้งหมดนะคะ รวมพี่ด้วยก็เป็น5คนตอนนี้ค่ะ ค่อยๆเดินไป เฮ้ย อยู่ติดๆฉันไว้นะ เสียงในเกมอะคือหลอนมากทุกคน พี่เอาลิงก์ของเกมใส่เอาไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปแล้วนะคะ ทางไหนดีคะพี่ ขวาหรือซ้าย ซ้ายหรือขวา พี่ว่าตรงไปก่อนดีกว่า เฮ้ย ช่วยฉายไฟหน่อยดิ พี่คะหนูกลัว มาอยู่ใกล้ๆพี่ มาอยู่ใกล้ๆพี่ไว้ จะมีตัวอะไรปรากฏออกมาเนี่ยโอ้ยอย่างหยองอะคือพี่เล่นมาหลายรอบมากนะทุกคน แต่พี่ยังหาทางออกไม่เจอเลยนะคะ อยู่ไหนวะเนี่ย ขวาหรือซ้ายดีอะ
ซ้ายค่ะ ขวาค่ะ
ซ้ายครับ
ขวาค่ะ
ซ้ายครับ
ขวาค่ะ
ทางไหนดี ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางขวาแล้วกัน
อย่าค่ะพี่อย่าช่วยหนูอย่าไปค่ะพี่
เฮ้ย ไฟพี่จะหมดแล้ววิ่งเร็วๆหน่อย
พี่คะ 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 อย่า
และแล้วพี่ก็จากป่าแห่งนี้ไป กลายเป็นผีเฝ้าป่านี้แทน หนูเองก็เหมือนกันค่ะพี่ นี่พวกเราตายแล้วใช่ไหมคะ ให้ตายเถอะ ฉันบอกแล้วว่าที่นี่มันน่ากลัว ถ้าอย่างนั้นก็มาอยู่ด้วยกันนะคะพี่ ไม่ไหวแล้ว ขอมาพักผ่อนใจที่แมปนี้ก่อนดีกว่า อยากจะนั่งรถเล่นจังเลย เฮ้นาย พาฉันไปขับรถเล่นนั่งชมวิวหน่อยดิ
อะไรนะครับคุณผู้หญิง ถ้าอยากจะให้ผมขับ ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อย
ข้อแลกเปลี่ยนคืออะไร
ดูผมเต้นจนจบ แล้วก็ชื่นชม3 ครั้งด้วยความยินดี
บ้าบอ รีบพาไปเดี๋ยวนี้ วันนี้ไม่ไหวแล้วทุกคน ขอตัวไปพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะคะทุกคน ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
ไปเจออะไรมาหรอครับคุณผู้หญิง
อยากรู้ปะ ถ้าอยากรู้ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลย เดี๋ยวฉันพานายเข้าป่า
จัดไปครับ